โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีมาขายนะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็ราคาหลักร้อยนะคะ เบาๆเลย เลเวลก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ทองก็จะมีอยู่ สองแสน นะคะ ระบบ Android นะคะ โอเค เรามาดูลูกเต๋ากันก่อนนะคะ ว่ามีกี่ลูกนะ ลูกเต๋าก็จะมีอยู่ สาม ลูกนะคะ ก็จะมีลูกเต๋าผีเสื้อลายเสือนะคะ ซึ่งเป็นลูกเต๋าใหม่เลย เราก็อัพเต็มเลเวลแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง การ์ดตัวละครหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงอิซาเบลนะคะ ตัวนี้เลย ซึ่งเราก็เพิ่งปิดเว้นไปนะคะ ตามด้วยลิลิธตัวนี้เลย ตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน skill ก็จะ skill ก็จะคล้ายๆกันที่คือบังคับฝ่ายตรงข้ามย้ายนะคะ ตามด้วยโมโม่แล้วก็แฟรี่นะคะ เป็นสเตลล่านะคะ ตัวเก่านะ มีแฟรี่แล้วก็น้องป๋องแป้ง ดาร์กไมอาก็มีนะคะ การ์ดตัวละครที่เหลือนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวหลักๆเลยก็จะเป็นนี่แหละ เจ้าหญิงอิซาเบล ลิลิธ โมโม่ แล้วก็แฟรี่ แฟรี่สเตลล่านะคะ อัญมณีนะคะ ก็แบบนี้เลย ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องรางนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นหมวกฟาโรนะคะ นี่แหละ ตามด้วยบอลทอง ออปชั่นก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูน แล้วก็จะมีรถตำรวจตรวจจับ ตราไม่เคลื่อนย้าย อุปกรณ์เขียนแบบสวรรค์ เครื่องกำเนิดหลุมดำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่กับตัวเจ้าหญิงอิซาเบลล่าได้นะคะ เออ อิซาเบลเฉยๆไม่มีล่านะคะ <laughs> ตัวนี้หุ่นยนต์แม่เหล็กก็แนะนำให้ใส่กับ แนะนำให้ใส่กับตัวนี้เลย เนี่ย นะมันจะแทนแกนแม่เหล็กได้นะคะ แล้วก็จะเป็นปืนฟองสบู่นางฟ้านะคะ หมวกวิกตอรี่ แล้วก็แว่นกันแดดแฟชั่น จี้ที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้อัพนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ ก็จะมีไกด์นรกที่ยังไม่ได้อัพนะคะ ก็สามารถมาอัพได้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะสานต่อนะคะ คือ ไอ ดี นี้มันปั้นต่อสบายอยู่แล้วเนาะ สำหรับคนที่อยากจะเอาไปปั้นต่อนะคะ ราคาสำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็ขายกันในราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ มีหมวก หมวกก็ไม่ ไม่ใช่ไก่กาเลย ก็คือมันพร้อม พร้อมไปต่อใช้ได้ ส่วนตัวละครก็คือเป็นเจ้าหญิงอิซาเบล มันก็ไม่ใช่ไก่เลย มัน มันก็โอเคนะทุกคน เนาะ ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไปที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ